Fendi, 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 Fendi.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Фенди ходит. Мне звонят из улицы, залипнуть я не.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนอาทำคลิปกระตุกแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังนะครับเท่ๆนะครับ ก็จริงๆแล้วผมอยากสอนกระตุกในแอป Alight Motion มากกว่า เพราะว่ามันจะค่อนข้างสวยกว่านะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ผมนะครับผมไม่สามารถอัดคลิปนานๆได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เต็มแล้วก็เวลาอัดคลิปนานๆในแอป Alight Motion นะครับมือถือผมมันจะไม่ไหวนะครับ มันจะค้างนะครับ แล้วก็หลุดออกมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนกระตุกในแอป CapCut แทนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยให้เราเปลี่ยนตัวละครเป็นอาดัมก็ได้นะครับ แบบว่าใส่ชุดไก่ๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาอาวุธออกนะครับ แล้วก็ทำการเอาคู่หูออกนะครับ ต่อไปกดไปที่โหมดดูโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดอัดหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเต้นอะไรก็ได้สักท่าหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเปิดอ่าพอได้แล้วนะครับ ก็เต้นอีกประมาณท่าหนึ่งนะครับ ผมกะไว้แล้วว่ามันน่าจะพอดีกันเนาะ โอเค ก็เอาท่าแบบนี้นะครับ แล้วท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าอ่ารถนะครับ ผมก็ถ้าใครไม่มีลองเอาท่าอื่นก็ได้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนตัวละครนะครับ เป็นชุดเท่ๆนะครับ ตามที่เราอยากจะได้เนาะ เอาละเป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่โหมดดูโอเหมือนเดิมนะครับทำการเต้นนะครับท่ารถนะ อ่า ประมาณนี้นะครับปึ๊บพอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเข้ามาที่แอป KineMaster นะครับ ก็แอปนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store นะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ พอเข้ามาแล้วทำการกดบวก แล้วก็ไปที่ สิบหกจุดเก้า นะครับ ให้เราทำการบวกคลิปที่เราทำตะกี้นี้มานะครับ ที่เราอัดมาเนาะ ก็ให้เราเลื่อนนะครับ ผมไปจังหวะที่เราจะเอานะครับ ก็เป็นจังหวะที่เราใช้ตัวละครไก่ยืนท่าเต้นยืนเต้นนะครับเลื่อนไปตรงที่จังหวะเรากดเต้นพอดีนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปที่รูปกรรไกรเนาะ ทีนี้ไปที่ตัดไปทางด้านซ้ายหัวอ่าน หลังจากนั้นนะครับ กดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปที่สี่เหลี่ยมสองอันปึ๊บ แล้วก็ไปที่เท่ากับนะครับปึ๊บ แล้วก็จะใช้สองนิ้วของเราซูมนะครับกะให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดที่คำว่ามีเดียนะครับทีนี้นะครับให้เราบวกคลิปที่เราจะเอาเสียงออกมาเนาะ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนมาทางด้านขวาจะมีคำว่าแยกเสียงออกมานะครับ กดแยกออกมา แล้วก็ทำการลบวิดีโอตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ต่อมาเราจะตัดให้มันตรงกันนะครับ โอเค ปึ๊บ อ่ะพอเต้นท่านี้เสร็จปุ๊บเรากดไปที่วิดีโอนะครับ กดที่รูปกรรไกรนะ แล้วก็ไปที่คำว่าแยกที่หัวอ่านนะครับ อ่ะอันนี้คือท่าแรกนะครับ ต่อไปท่าที่สองนะ โอเค แล้วก็ปึ๊บ อ่า แล้วก็กดที่รูปกรรไกรนะครับ แล้วก็ตัดไปทางด้านซ้ายของหัวอ่านนะครับ ให้มันต่อกันนะ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะเอาเป็น อ่า ท่าเต้นรถนะครับ อ่า ประมาณตอนที่เขากำลังทำชูมือขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปที่รูปกรรไกรนะครับ กดตัดไปทางด้านซ้ายหัวอ่านนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่ามันตรงกันหรือยัง ถ้าไม่ตรงแล้วก็ปรับให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ตัดให้มันพอดีกับท่อนเพลงแล้วนะ ก็คือท่อนนี้นะครับ จะเป็นจังหวะที่เราต้องเปลี่ยนชุดเนาะ ก็อย่าลืมครับกดเข้าไปที่วิดีโอ แล้วก็ทำการกดปิดเสียงด้วยนะครับ ไปไปที่รูปลำโพงแล้วก็ปิดเสียงนะครับ อ่า ทีละอันเลยเนาะ อ่า อันนี้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเสียงรบกวนเนาะ ทีนี้นะครับ ให้เรานี่ครับผม อ่า ตรงจังหวะนี้พอดีนะเนี่ย อ่า ปึ๊บ อ่า อันนี้คือท่อน อ่า ให้มันตรงกับพอดีเพลงนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปที่รูปกรรไกรนะ ทีนี้นะครับ ไปที่คำว่าแยกที่หัวอ่าน ปึ๊บ ทีนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปหาชุด อ่า ตัวผู้ชายนะ อ่า เป็นชุดเท่ๆที่เราจะเอามาอีกชุดหนึ่งเนาะ แล้วก็ทำให้จังหวะมันตรงกันนะครับ ปึ๊บ อ่า จังหวะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ทำการกดที่รูปกรรไกรนะ ปึ๊บ กดไปที่ตัดไปด้านซ้ายหัวอ่านนะ ปึ๊บ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นกดไปที่อันขวาสุดนะ แล้วก็เลื่อนมาทางด้านหน้าเนี่ยให้มันสุดพอดีนะ แล้วก็ไปที่ด้านซ้ายนะที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ไปที่คำว่าจับภาพและบันทึกนะ ปึ๊บ อ่า พอได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บ remove บี จี นะครับ ก็พอเข้ามาแล้วทำการกดที่ upload image นะ อ่า ในนั้นนะครับ ไปที่คำว่าเล่นเน็ตนะครับ แล้วก็เลือกภาพที่เราทำเมื่อกี้นี้มานะครับ พอเลือกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้เราทำการกดไปที่ edit ด้านขวาบนนะครับ อ่า พอเรากดแล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่อันที่สองนะ ช่องนี้ แล้วก็เราทำการซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็ลบพวกรถทิ้งไปนะ แล้วก็ลบไม่ต้องหมดนะครับ อ่า ลบให้มันเหลือตรงท่อนขาเราไว้นะ นี่ เหลือแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในนั้นก็ไปที่ด้านขวาบนเนาะ ทำการบันทึกนะครับ อ่า เซฟ อ่า ดาวน์โหลด image นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเข้ามาที่ background eraser นะครับ แล้วก็ทำการกดที่คำว่า load a photo นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดตะกี้นี้มานะครับ พอเลือกมาแล้วก็ทำการกดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ไปที่รูปแว่นขยายนะ ซูมเข้าไปนะครับ ทีนี้ไปที่รูปดาวนะ ก็ให้เราทำการค่อยๆลบนะครับ อ่า ค่อยๆลบไปนะครับ ทีละนิดเนาะ เสร็จแล้วก็ทำการกดติ๊กถูกด้านขวาบนนะครับ แล้วก็ทำการเซฟเลยนะครับผม แล้วก็ให้เราทำการเข้ามาที่แอป Pixel Lab นะครับ แอปนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ พอเข้ามาแล้วก็ทำการกดบวกด้านขวาบนเนาะ แล้วก็ไปที่ Image Size นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเปลี่ยนนะครับเป็นอ่าเป็นคำว่า YouTube Thumbnail นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดไปที่หกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ไปที่ Import นะครับ ให้เราทำการบวกรูปภาพรูปนี้มานะครับพอบวกมาแล้วนะครับเลื่อนมาด้านล่างนะมันจะมีตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันบนสุด ต่อมานะครับให้เรานะครับทำการไปที่คำว่า stroke นะเนี่ย กดเข้าไปนะครับทีนี้ก็จะเอา stroke เป็นสีอะไรก็ได้นะสมมติผมจะเป็นสีแดงนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนมานะครับมันจะมีคำว่า shadow นะกดเข้าไปนะครับ แล้วกดเปิดนะครับทีนี้ไปที่สีแดงเหมือนเดิมครับแล้วก็ปรับด้านบนให้สุดนะครับ ทีนี้ไปที่รูปกระดาษสองอันนะด้านล่างแล้วก็เปิดให้เป็นรูปตารางนะ แล้วก็เซฟเลยนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่แอป KineMaster นะครับถ้าใครเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้ก็กดเข้าไปที่อันนี้เนาะ อ่าแล้วก็ไปที่รูปดินสอนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนมาจังหวะที่เราจะเอาก็คือเป็นด้านขวาสุดนะเนี่ย ลบด้านขวาทิ้งไปนะครับแล้วก็ทำการกดที่ Media นะครับ ทีนี้ก็ให้เราเอานี้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปที่ตอนเราตัดในแอปนี้มันจะมีให้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาทางด้านหน้านะครับไปที่คำว่า Layer นะครับ แล้วก็ Media ทีนี้นะครับให้เราไปเอาพวกนี้มานะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เอาอันนี้มาก่อนนะครับหลังจากนั้นเลื่อนทางด้านขวานะครับ มันจะมีคำว่าการผสมนะกดเข้าไปนะครับ
พอกดมาแล้วนะครับก็ให้เราเลื่อนลงมานะมันจะมีคำว่าสว่างขึ้นนะกดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ทำการปรับนะ อ่าให้มันพอดีกันนะครับทีนี้นะครับไปที่ layer นะครับ แล้วก็ media นะครับอ่าทีนี้ก็ให้เราเอารูปภาพนี้มานะ แล้วก็ไปที่ สามจุดนะครับอ่าแล้วก็กดที่อันนี้นะครับเนี่ยที่เป็นอันเนี้ยอันใหญ่ๆนะกดเข้าไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็ทำการปรับถ้าสมมุติว่าอันเนี้ย มันอยู่ด้านหน้านะเนี่ยเราก็ทำการกดที่อันนี้นะนี่ แล้วก็ไปที่สามจุดด้านซ้ายนะครับมันจะมีคำว่าส่งไปข้างหลังนะกดเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ทำการปรับให้มันสุดเพลงนะครับ ทีนี้นะครับเอฟเฟกต์อีกอันหนึ่งนะครับเราบวกมานะครับเป็นเอฟเฟกต์โซ่นะครับโอเค อ่าแล้วก็ทำการปรับให้มันเต็มหน้าจอนะครับกดย้อนกลับมานะครับทีนี้นะครับให้เรากดที่คำว่า chroma key นะครับ แล้วกดเปิดนะทีนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการกดที่สามจุดด้านซ้ายบนเหมือนเดิมนะครับทีนี้ให้กดคำว่าส่งไปข้างหลังสุดนะอ่าก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมทีนี้ด้านบนนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนด้านขวานะมันจะมีคำว่าปรับแต่งสีนะลดความสว่างให้เป็นศูนย์อ่าให้ให้มันมาทางซ้ายสุดเลยนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนมาให้สุดเพลงนะเนี่ยปุ๊บสุดตรงเนี้ยนะแล้วก็ตัดทีละอันเลยนะมาที่อันล่างก่อนนะครับแล้วก็รูปกรรไกร กดตัดไปทางด้านขวาของหัวอ่านนะครับทีละอันเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับอ่าก็ลืมลืมลืมกดบันทึกก่อนนะครับด้านขวาสุดนะขวาบนนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพเลยเนาะ ทีนี้นะครับให้เราทำการเข้ามาที่แอป CapCut นะครับ ก็แอปนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store ครับ ที่ผมมาสอนในคลิปในในแอปนี้ทำกระตุกในแอปนี้ก็เพราะว่าผมสอนในแอป Alight Motion ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะกระตุกแล้วก็ lag นะ เครื่องผมมันจะร้อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นที่มันเต็มด้วยเนาะ ก็จะสอนแอป CapCut ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ให้เราทำการกดบวกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากดผิดกดผิด อ่าพอเรากดบวกมาแล้วเราก็ทำการบวกวิดีโอที่เราทำตะกี้นี้มานะครับ ผมก็ถ้าขึ้นแบบนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราบวกมาแล้วนะ เราก็ทำการปิดเสียงนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับก็ทำการกดที่คำว่าเพิ่มการสร้างเสียงนะ อาจะมีตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าแยกออกแล้วนะครับ มันจะเป็นรูปโฟลเดอร์นะ ให้เราเอาเสียงอันเดิมนี่แหละมาใส่นะครับ ทีนี้เรากดเข้าไปที่เสียงนะครับ ผมนี่ให้มันขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่รูปธงนะครับ ทีนี้ครับให้เราทำการ mark นะครับ ผมก็ mark เป็นจังหวะมันเนาะ เดี๋ยวผมจะ mark ให้ดูนะครับ อ่า อ่าพอ mark เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเอาสองนิ้วเราซูมเข้าไปนะครับอ่าทีนี้นะครับมาที่ช่องแรกอันแรกก่อนเลยเนาะ อ่าตรงที่ mark สีเหลืองเอาเอาขีดขาวเราไปทับเลยก็ได้นะ หรือว่าเอาไว้ด้านหน้าหน่อยก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าแบ่งแยกนะปึ๊บอ่าแล้วก็อันต่อไปก็ทำเรื่อยๆเลยอย่างนี้ครับ ตัดตัดไปเรื่อยๆ ก็พอเราตัดได้แบบนี้แล้วนะ เราเลื่อนมาที่อันแรกนะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับให้เรานะครับทำการไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนเนาะ โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการนะครับ กดไปที่คำว่าคอมโบนะครับ นี่ด้านขวาสุดนะ ทีนี้ก็ให้เราเลื่อนมานะครับ มันจะมีคำว่าซูมอยู่เลื่อนมาให้สุดก่อนนะครับ แล้วก็ ขยับไปด้านซ้ายนิดนึงนะครับ อ่า มันจะมีคำว่าซูมหนึ่งกับซูมสองนะ อ่า นี่ซูมหนึ่งกับซูมสองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ให้เราเลือกมาสักอันหนึ่งนะครับว่าซูมหนึ่งกับซูมสองนะครับ ก็แล้วแต่เราผมจะเอาเป็นซูมหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ให้เรานะครับทำการซูมอ่ากดไปที่วิดีโอก่อนนะเนี่ยแล้วก็เอานิ้วเราเนี่ยซูมครับให้มันไปทางซ้ายทางขวาอะไรเงี้ยอ่า มันก็จะ แบบนี้แล้วก็ อ่าพอได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ทำทีละอันเลยนะอ่าคอมโบนะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์นะครับ ไปที่คำว่าซูมหนึ่งนะครับ อันต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ซูมหนึ่ง อันต่อไปก็ซูมหนึ่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมันครบเนาะ ก็ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจังหวะท้ายนี้อย่าเพิ่งเราก็ตัดไว้เฉยๆนะ แต่อย่าเพิ่งไปใส่เอฟเฟกต์มันเนาะ ทีนี้นะครับให้เรานะครับผมก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราเอาเป็นซูมด้านซ้ายนะ อันนี้ก็เอาเป็นซูมทางด้านขวาอย่างนี้นะครับ แบบเนี้ยให้มันสลับกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ซูม ด้านล่างซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับ เอาซูมแค่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องซูมเยอะนะ ทีนี้ก็ซูมด้านหน้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปนิดนึง แล้วก็ทำการซูม แบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาซูมแค่ประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็ให้มันทำเป็นเอฟเฟกต์เด้งธรรมดานะครับ ทีนี้นะครับจังหวะนี้นะ นี่ อันนี้ก็คือจังหวะที่ก่อนมันจะเปลี่ยนชุดนะ เราไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไปที่ภาพเคลื่อนไหวเข้านะ ทีนี้นะครับผมก็จะเอาภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นที่คำว่า ซูมหนึ่ง นะครับผม อันนี้เนาะ ที่ผมขอลดเสียงก่อนนะครับ มันจะเป็นอันนี้นะเนี่ย อันท้ายสุดเลยนะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้เนี่ย อันนี้ก็คือจังหวะที่เราเปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหม เรากดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ ไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ ให้เรานะครับไปที่คำว่าเข้านะครับ ผม อันแรกสุดเลยนะ ทีนี้ก็เลื่อนมานะครับ ก็ ผมจะเป็นคำว่าล็อกแนวแนวตั้งนะครับ แบบเนี้ย อ่า แบบนี้นะครับ มันก็จะ มันค่อนข้างสวยนะ ในเนี้ย ผมคิดว่าเอฟเฟกต์นี้มันค่อนข้างสวยนะ มันจะเขียนเอฟเฟกต์ว่าล็อกแนวตั้งนะ ภาพเคลื่อนไหวเนี่ย แล้วก็ทำการใส่ไปนะครับ จริงแล้วเราจะเอาแบบไหนก็ได้นะ ไม่ต้องตามผมหมดก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ทำแบบว่าตามที่ตัวเองชอบนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาสอนใส่เอฟเฟกต์แสงนะครับ แบบว่าที่เคยสอนไปนะครับ เรากดมาที่อันนี้ก่อนนะครับ ให้เรานะครับทำการกดที่คำว่า Mixer นะครับ แล้วก็ทำการกดบวกนะครับ ทีนี้เราบวกภาพขาวมานะครับ เราทำการซูมให้มันเต็มนะครับ ทีนี้ก็ทำการกดที่คำว่าประกายนะครับนะครับ ที่เป็นกระดาษสองอันเนาะ ไปที่คำว่า Overlay นะครับ อ่า แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ ทีนี้ไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวออกนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็คำว่าเลือนหายนะ ทีนี้ก็ตั้งให้มันเต็มเลยนะ อ่า แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการขยับ ผมก็จะเอา อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทำการขยับ ปึ๊บ ตัดเอาเฉพาะตรงที่เราจะเอานะ แล้วก็ ตัดปุ๊บแล้วก็ขยับออกนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ มันก็จะทำแบบว่าเป็นแสงปุ๊บขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกนะครับ อ่า นี่ อันนี้มันใกล้กันเกินก็ขยับมานิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ตัดอ่ะเดี๋ยวก็ขยับอันนี้ออกนิดนึง ให้มันสั้นๆนะครับ ไม่ต้องอันนี้เยอะนะครับ ถ้ามันเยอะเกินแสงมันจะนานนะครับ แปลว่าปุ๊บนานนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็แบบพอดีพอดีเนาะ แล้วก็กะเอานะครับ โอเค อันนี้ก็ขยับ ปึ๊บ เอาลากยาวเลยดีกว่า แล้วก็ตัดเอานะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขยับอันนี้มานิดนึงนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขยับมานะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ที่ผมมาสอนกระตุกในแอปนี้ก็เพราะว่ามันไม่แหลกนะครับ ไอ้นั้นมันแหลกเนาะ ก็พอตัดเสร็จมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้แล้วกันนะ จะเปิดให้ดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ตรงที่มัน ตรงที่มันเป็นเสียงอีกานี่ผมอยากจะทำเป็นเอฟเฟกต์อื่นมากเลย อืม เอาเป็นเอฟเฟกต์อะไรดีเนาะ เอาซูมแบบให้มันออกไปนิดนึงแล้วกันแบบนี้ อ่า แบบนี้ครับ ตรงที่มันเป็นเสียงอีกาผมก็จะเอาซูมให้มันเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เอฟเฟกต์นาฬิกาเนี่ยเราก็เอามาใส่ได้นะ ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์นาฬิกาไหม เราก็เลื่อนมาตรงที่เราจะใส่เอฟเฟกต์นาฬิกานะ แล้วก็ทำการกดที่คำว่า Mixer นะครับ แล้วก็เราทำการบวกเอฟเฟกต์นาฬิกามาครับ แล้วก็เลื่อนด้านล่างนะ มันจะมีคำว่า chroma key เรากดเข้าไปนะ แล้วก็ทำการเลื่อนเนี่ยไปที่สีเขียวนะ อันบนอ่ะ แล้วก็กดที่คำว่าความเข้มนะครับ ปรับให้เป็นหนึ่งร้อยนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดเสียงมันแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อือฮึ ก็ใครอยากใส่เอฟเฟกต์เพิ่มก็ใส่ได้นะ ผมก็จะแค่ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้สอนงงๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วิธีการบันทึกก็กดด้านขวาบนเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย